สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการ
สวัสดีครับ งานมีแต่หนีเที่ยว ก็วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปแอวดอยสะโง้กันนะครับ ซึ่งเป็นดอยอีกดอยหนึ่งที่สำคัญสำหรับประเทศไทยเลยนะครับผมรู้ไหมมันพิเศษยังไงพี่ไอซ์
ใส่ไข่ค่ะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
ใช่ไข่ค่ะ
พี่ดอแล้ววันนี้กินข้าวไหนอ่ะ
ไม่คิดจะห้ามกันหน่อยเหรอ
ไม่ห้ามเดินไปเลย แล้วตกลงมันสำคัญยังไงอ่ะ
ก็มันสำคัญตรงที่ว่าในดอยดอยหนึ่งอ่ะเรายืนอยู่ตรงนั้นเราสามารถมองเห็นได้ทั้งสามประเทศ แล้วก็มองเห็นได้เป็นมุมสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
อืม ประเทศอะไรบ้างอ่ะ
มีทั้งประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็ประเทศพม่าครับผม
มาแล้วถ้ามองจีนได้ปะ
ใช่ มองจีนเอ้ยไม่ได้สิจีนมันอยู่สูงไปเห็นแค่พม่าเอง
โอเค งั้นไปตอนนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
ว้าว ที่ร้านอาหารดอยสะโง้เหรอ
ไม่ใช่ พี่ตื่นเต้นอะไรเนี่ย ก็ผมเห็นพี่บนหิวอ่ะผมก็เลยพามากินอาหารที่นี่ก่อน
อ๋อ
ก็ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่โอโซนผาหมีนะครับ ก็ตอนนี้เราจะพามากินอาหารอาขากันนะครับผม ก็รู้สึกยังไงบ้างได้กินอาหารอาขาเป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ
อืมผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ
เปิดประสบการณ์เลยแหละโอ้โห
เฮ้ยพูดไปพูดมาแล้วหิวละเรากินกันเลยไหม
กินเลยกินเลย
เอาเลย
โอ้หอม
จริงปะ
จริงลองดูดิ
ตาม
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยสั่งมา
ก็เมนูที่เราสั่งมานะครับ จะมีไก่ผาหมีนะครับตำหมูแดดเดียว หมูผัดรากชูตำมันอัดรู แล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำพริกอาขานะครับ
อืม
มา
ลงมือกินเลยปะ
มาเราเริ่มจากอะไรก่อนดี ผมว่าผมอยากลอง มันอัดรูอ่ะ
อืม
เป็นไงรสชาติ
อร่อย
มันอัดรูอร่อยมากผมลองดู อ๋อใช่ แล้วก็ signature อย่างหนึ่งของที่นี่คือเขาไม่ใช้ซอสหอย ไม่มีซีอิ๊วแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสนะครับผม
น้ำซุปน้ำ signature ของทางร้านเหรอ
ใช่ เป็นจะเป็นน้ำเสาวรส
เปรี้ยวดี ค่ะงั้นพวกเราก็ขอไปกินตัวไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
เลยครับบ๊ายบายครับ ก็นะครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วก็พาพี่ไอซ์มาใส่เสื้อลองเสื้ออาขาครับ เป็นไงบ้างรู้สึกสวยไหม
สวยมากเลยค่ะอันนี้พี่สามารถเอากลับบ้านได้เลยปะ
โอ้ยไม่ได้ เรามาลองฟรีของที่ร้านเขา
อ๋อ
เดี๋ยวก็โดนหรอก
ทางร้านสามารถลองเสื้อฟรีได้นะคะมีหมวกด้วยมีกระเป๋าด้วย
ใช่ครับผม ใครที่อยากลองนะครับ ก็ location จะอยู่ที่ดอยผาหมีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ชื่อร้านชื่อว่าโอโซนผาหมีนะครับผม ขึ้นมาแป๊บเดียวก็จะเจอเลย ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ต่อไปเราจะไปไหนกันเนี่ย
เราต้องไปดอยสะโง้สิ
ไปทำอะไรดอยสะโง้
ไปนอน
ไม่
ก็ ไปไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะคะของวันพรุ่งนี้เช้า
ใช่เออ ใช่นั่นแหละโอเค
ตอนกลางคืนเราจะทำอะไรไปดูกันเลยนะคะ
ครับผมเชิญกันเลยครับ
บ๊ายบาย
เราเลือกวันมาไม่ผิดเนาะวันนี้ดูดิ เชี่ยไม่โคตรสวย
จริงสวยจริงพี่แต่
หมอกด้านหลังค่ะ
แต่พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหม
ฮะ อ่ะ
พี่แต่งตัวอะไรของพี่วะเนี่ย
ไม่รู้ว่าทีมงานให้ใส่พี่ก็ใส่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีพาไปจุดที่น่าสนใจครับเดี๋ยวก็
อ๋อ
ตามไปครับโอเคปะ
เอ้าแล้วเราไม่กางเต็นท์กันเหรอ
เออนั่นดิพี่
ไม่เดี๋ยวก็มีทีมงานไงเรามีทีมงานตั้งเยอะตั้งแยะไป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 
อ๋อ อ๋อ
โอเคงั้นไม่ใช่หน้าที่เราเนาะ
เดินไปเลย
แล้วทุกคน
เดี๋ยวไอไปเลยครับไปเลยเดี๋ยวให้กล้องตามไปเลยครับ
มาเราตามไปเดี๋ยว
โอเค ขี่ก็ปวดขี่ก็ปวด
บรรยากาศ เออพี่
อืม
แต่บอกว่ามีอะไรน่าสนใจอะตรงเนี้ย
<laughs> เออพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาบอกให้มาพี่ก็มา
นะอ่าก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาถ่ายละครมียาย่ากับณเดชน์มาแสดง
เออ
เรื่องอะไรอะทำไมผมไม่เห็นรู้จักเลยพี่
เออ
ก็เรื่องลิขิตรักอ่ะก็เป็นไงสวยไหมมุมนี้
อ๋อเรื่องลิขิตรัก
สวย
โอเคงั้นเดี๋ยวไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกกันไหม
ได้ได้ได้ใช่เออ
ได้นะ ใช่เราตรงนี้บรรยากาศมุมกำลังดีเลยพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยนะผมว่า
อืม
ก็สวัสดียามดึกนะทุกคน
สวัสดียามดึกนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ใครหลายๆคนน่าจะนอนกันแล้วแหละแต่เราสองคนก็ <coughs> สู้ชีวิตมาก
ใช่เราสู้ชีวิตมากพี่ ไปเราแยกย้ายนอนกันเถอะ
ค่ะวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวตื่นมาพบกับตอนที่เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็
สถานที่ต่อไปเราจะไปที่สีดอนมูลอาร์ตสเปซนะครับผม
ซีดอนมูนอาร์สเปซนะคะ
โอเคไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายไปนอนละ
ก็ ใช่ค่ะบ๊ายบาย เอ้ย สวัสดียามเช้า
ง่วงจริงเนี่ย
เป็นไงต่อเออ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
พระอาทิตย์ขึ้นไปค่ะ
ใช่ นี่ไงทุกคนทีมงานเราอยู่ข้างหน้านี่แล้วนะ
เอ้ย
น่ะคุณอยากดูพระอาทิตย์ใช่ไหมน่ะเดี๋ยวน่ะอยู่
อืม
อืม
ตรงนั้นตรงนั้นคือพระอาทิตย์
อืม
ใช่
ติดแปะพระอาทิตย์เข้าไป
ใช่ได้เลยโยนไป
อ่ะ
ก็ดูสภาพ
ลำบากตัดต่ออีกละทีนี้
กาแฟอุ่นๆ
บ๊ายบายครับ ไปละแยกย้ายอยู่ไม่ได้ละหนาว
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สีดอนมูลอาร์ตสเปซแล้วนะคะ ทีมงานเห็นน้องหอมปะ เมื่อกี้ยังอยู่นี่อยู่เลยอะ แต่ช่างมันไม่เป็นไรตามมาได้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยมากจริงๆนะคะ นั่นใครอ่ะ เราลองไปสัมภาษณ์เขากันดูนะคะ
แล้วก็อยู่
พี่คะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิครับ เชิญเลยครับ
ได้กูป่าแล้ว มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอันนี้วาดอะไรอ่ะ อืม
วาดหมีครับผม
อืม
ผมเป็นดาวินชีเลยนะครับ คุณดูถูกฝีมือผมเกินไปหรือเปล่า
อ่าจะหมูก็ไม่ใช่จะหนูก็ไม่ใช่ หมีจริงเหรอ
นี่ คุณดูผลงานผมสิ นี่แหละสมชื่อไหม
อืมเยี่ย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 ม
คุณรู้จักไหม ลีโอนาร์โด ดาวินชี นั่นแหละคือผม
อ้าวไม่ใช่โรนัลโดเหรออ๋อโรนัลโดมัน ฟุตบอลนี่หว่า
นักบอล
อ๋อ
แต่ผมยังวาดไม่เสร็จแล้วนะ คุณยังไม่เห็นหมีเป็นรูปเป็นร่างของผมเลยคุณ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไปหาอาจารย์กันดีกว่า
เอาเหรอโอเคได้ ได้ได้ได้
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ศรี
อาจารย์
ค่ะ
วรรณเจนหัตถการกิจนะครับผม วันนี้ผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับผม
ได้ค่ะตามสะดวกเลยถามอะไรมาได้หมด
ครับผม แล้วทำไมอาจารย์ถึงเริ่มวาดศิลปะสไตล์นี้ล่ะครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเขียนมาหลายสไตล์อาจารย์ไม่ค่อยได้ระบุเราก็จะต้องเป็นกระดูกเป็นอะไรแต่แค่ว่าช่วงที่ปลายชีวิตนี่เราก็เอาเรื่องที่เราประสบ อุบัติเหตุเนี่ยแหละเอามาคุยเพิ่งมาเขียนชุดนี้ชุดกระดูกเยอะๆนี่ก็ตอนที่อาจารย์ได้เกษียณแล้ว
อืม
Early Retire แล้วมาอยู่ที่นี่ได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อครับผมแล้วผลงานด้านหลังนี้รู้สึกเหมือนคล้ายของผลงานองลีมาติสเลยใช่หรือเปล่า
ใช่ เพราะว่ามันจะมีงานอีกชิ้นหนึ่งที่อาจารย์เคยแขวนอยู่ตรงนี้ก็คือได้
ใช่
ไอเดียมาจากงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงในในโลกเนี่ยแล้วอาจารย์ก็เอาของมาทิสสองรูปเนี่ยเอามาถอดเป็นกระดูก เออถอดเป็นกระดูก
อืม
ผมว่า
เขาเป็นคนเต้นรำไงแต่เราก็ถอดเป็นกระดูกเต้นรำเพราะว่าชื่อภาพชื่อนี้ก็คือ Dancing with a Present ก็คือเต้นรำกับปัจจุบันอ่า ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยให้เรามีสติอยู่ว่าการที่ยังเต้นรำอยู่รู้อยู่ว่ากำลังจะเต้นรำรู้อยู่ว่ากำลังเดินกำลังนั่งกำลังนอนเนี่ยก็คือการเจริญสติ
อืม อ๋อ
แบบหนึ่งเออ
ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะ
ขอบคุณสำหรับอาจารย์นะครับวัน
เออเออ
คะ
นี้ก็
เออเออ
ที่ให้สัมภาษณ์พวกผมนะครับ
อืมไม่ต้องเรียกว่าสัมภาษณ์อะไรเลยเป็นการพูดคุยมากกว่าเออ
ใช่ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับสีดอนมูลอาร์ตสเปซ
ใช่ครับ
อืมเนี่ยสำหรับเราเนี่ยก็คือตั้งแต่วันแรกไปกินอาหารอาหารอาคาเอ่อแล้วก็ขึ้นดอยสะโง้
ใช่
อืมแล้วก็อะไรอ่ะได้มาจบที่สีดอนมูลใช่ไหมแต่ละที่เนี่ยคือแบบเป็นที่แรกที่แบบเปิดประสบการณ์พี่มากๆเลยแล้วของน้องหอมล่ะ
อ่า ใช่ครับผม อืมก็ ก็สำหรับผมก็อยากขอบคุณโดยเฉพาะสถานที่นี้นะครับสีดอนบรอาร์ตสเปซเพราะว่าผมเป็นคนชอบงานศิลปะอย่างหนึ่งเลยครับผม
ค่ะและใครที่สนใจศิลปะหรือว่าสนใจที่จะเรียนศิลปะกับอาจารย์ศรีวันนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผม
กับรายการ
งานมีแต่นี้เที่ยวตอน
งานมีแต่หนีเที่ยวตอนดอยสะโง้โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ดอยสะโง้โอ้โหหวาน
บ๊ายบาย